มื้อนี้มา ทำดินเพียง พาหลวงปู่มามาหอดหมองแล้ว บรรยากาศ โอ้ปู่สมอยากมาให้ริ้วริ้วไปก้อนหมู่แล้วพุ่นน่ะ อืม วัดถ้ำศรีมงคล ถ้ำดินเพียง มีการพัฒนา งามขึ้นหลายกว่าเก่า ตรงไปนี่เขาห้องน้ำ ขวานี่ ลง ลงถ้ำ นี่ ทางนี้กุฏิสงฆ์ห้องน้ำทางนี้ทางลงถ้ำ หอปู่ย่า เป็นผักๆเด้ อากาศดีมื้อนี้ บ่ฮ้อน <laughs> เอาลูกมานำ เอาไว้ในรถก็ฮ้อนโพด โอ้ เพิ่นคือยังบ่ลาดให้มันเป็น นั่นลงไปเลยเนาะเนาะ เฮ็ดเป็นขันเป็นขัน มาอีกแล้ว ปู่ย่า มีแนวของมาฝากมาตอนคือเก่า หันละ อันนี้มีแนว ฝากไปเขาโอสถเขาเจดีย์ เอา ทำดินเพียง ดีฝากคือเก่า งามหลาย อันนี้ก็หลวงพ่อนาค เนื้อหิน อันนี้ก็เนื้อหินแกะ นี่กวนอิม ดี เอามาหอดแล้วก็ถวย ด้วยพลาหาร
มันแข็งอะมัน
เป็นมหาผล
เขาแก่ไหม
อืม เขาปั่นอยู่กับตาทะด้าตาทะบ่ลงน้ำ
ครับครับ
บ่พะนะ ต้องสีงาม แก้วปูแก้วยา
ถ่ายนี่ถ่ายรูปนี่สิ ถ่ายรูปตอนเราสิลงถ้ำ สิงามแท้
แมน ฮะ
อาจารย์ลง อาจารย์ไปพอยางลงก่อนแล้วมีผู้ทายเอาผู้สิดีเนาะจะลำบักหลานมาถ่าย
มืองวดก่อนกะฉันย่างก่อนฉันทายบัดนี้ ย่างน้ำกรดมันยังสิทายดีๆ อืม